คือบุญคุณของมารดาอีแม่เฮาผู้เลี้ยงลำเธอทูลแม่ครูสุยาม แม่ผู้เลี้ยงขันลูกเต้า เอาใจตั้ง เอาใจตั้ง ต่อ บุตรตา นานวลไหน ละนาง ละมาบานีกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์อยู่ในโลกใต้ย่อมเป็นไปตามกรรมพ่อแม่ คำสอนองค์สัมมาเพิ่นว่ามาจริงแท้ สิสูงต่ำดำแหล่จนรวยสวยหล่อ บ่มีไผดอกพอสิหลุดจากภาคเป็นกรรมเว้นใดให้เบิ่งเอา ละบ้าว่าข่อยหรือเจ้าเท่าแก่ชรากรรม สังขารของคนเฮา ตั้งอยู่แล้วดับไปบ่มีไผสิหลบลี้ แม่นสิดีหรือหาย ความตายนั้น มันแขนคอสุบาทอย่าง เด โน โอ้ยเดโน ตื่นขึ้นมายามมือเศร้าได้เห็นหน้าจังว่ายัง และจังว่าในมือนี้น้องพี่ลุงเอาอา ได้ลังมาโฮมกันอยู่เดินอาลำกวง เพื่อต้องดวงวิญญาณเจ้า คุณแม่สำลานบัวลาผู้พ้นไปบอกกลับผู้พ้นหลับบ่ตื่น โอ้ยผู้เพิ่นฟื้นบ่มี ผู้เพิ่นหนีบ่พ้นต้องวนคงนี่ส่งเขา เดี๋ยวนี้ร่างของเจ้าคุณแม่สำลาน สังขารดับลับไป ลมหายใจบ่ยังแล้ว แก้วเอ้ยแก้วขาลาน ถึงการแล้วต้อง หนีจากหากญาติพี่น้องลุงป้านี่อาลาน จากเอื้อยอ้ายผู้อยู่บ้านจากลูกหลานจริงช้าง ย้อนความตายมาพ น หากเอาดวงวิญญาณเจ้า ถ้าทั้งสี่ต้องขึ้นเข้าไปแล้วบ่มีแนวสิยื้อซอย ลูกหลานเล่นใหญ่น้อยลูกหลานเล่นใหญ่น้อยตะวอยกัน ลังน้ำตา แล้วบัดนี้เอาฟังก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยนี่เราเอาเพิ่นว่าทุกสิ่งในโลกนี่ล้วนตั้งแต่อนิจจัง อีแม่เอ๋ยตั้งแต่ภูเขาหินที่ว่ามันแข็งกา กายยังมนทลายใดผู้ลงเอ๋ยนั้นผู้ลอนนับภาษาคนเฮามีแต่ดังเนื้อและเนื้อต้องมีเสื่อมสลาย แม่สำลานหมู่น้องเอ่ยและอายลูกหลานทั้งตำบลนี้แล้ว คนหักแพงแพงหลายย้อนแม่เราใจกวาง คนทั้งปวงในหมู่บ้านขุมเหล็กเขา เขานั่นซาแม่สำลัดนี่นา แม่สำลัดนี่นาคือหกไส้แพ้กิ่งการลูกหลานได้ในหงเงา เลี้ยงลูกเต่าทั้งสี่ให้มีสุขนี่แล้ว อีแม่เอ้ยบ่ ยอมให้ลูกหลานทุกข์แม่ทำเพียรถนอมเลี้ยง แม่สำลันเอ้ยอาศัยเสียงของเรานั้น หลับงานลำมาเงิน สู่ โอ้ยเพื่อเลี้ยงดูลูกเต่าเพื่อเลี้ยง ดู ลูกเต่าให้กินได้อยู่สบาย อ้ายสมานนันกะชัย เพิ่นได้แม่สำลานเป็นหมอลำได้รับงานขั้นทั่วไปในแดนดาว ในสังวานประสาทพ่อนางสุปริยา ลูกหลาบู แม่เลี้ยงดูลูกเต่าแม่เลี้ยงดูลูกเต่าเสมอดำแม่นซ้ำกันนาโอ้โอ้โอ้ โอ้ ละมาบานี้แม่สำลานเป็นคนบ่ขี้ขาดงานน้อยใหญ่ในครัวเฮือน งานสวน หัวหัวควายให้หน้าตากา บุญวัดว่าบุญบานสังฆทานบุญภาพตา แม่สำลานนี่นาแม่สำลานนี่นาบ่ลาล่างเจ้าห่างนี้ ถึงวันสิ้นวันนี้แม่สำลานบอกเอ้ยละ ฮอดวันพระบอกเคยลืมเข้าวัดว่าบอกเคยเว้น เป็นที่พักของลูกเต้าเปรียบดังเงาให้เสา อง อบรมลูกและเต้าหลานเลหลอนทั่วตำบล ลูกหลานแตกจนจนเลี้ยงจนใหญ่ได้งานดี ปีละหนบนมา เยี่ยมแม่เขาบอกเคยวาง บางคนซื้อเอาข้าวตำบักหุ่งปิ้งไก่ บางคน ซื้อมากไม่เอามาตอนอีกแม่ยาย บางคนนั้นก็ได้สินผืนใหญ่ผ้าไหมงาม เอามาตอนแม่สำลาน นั่นอยู่เฮือนเดอหลังเป่า ลูกเต้าหลานเลยหล่อน อ่อนสอนยายนั่นเอาดี หอมแก้มใส่คนละที่หอมแก้มผัวคนละครั้งยังจำได้แม่นบ่ลืม แล้วบัดนี้พี่น้องเอ๋ยวันพุธที่สิบสามกันยายน โอ้ยโลกสุคนห้อง ให้อะไร ทำคณิงหาอีกแม่ เอ๋ย เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แม่สำลานเฮานี้จากลูกหลานรอไปแล้ว ละแก้วเอ๋ยแก้ว อาลาน แม่สำลาน โน ของลูก โอ้ยเจ้าจากไปครั้งนี้บ่มีโตดดอกอวยมา อีแม เอ้ยเจ้าไปนายามมือเศร้าสวยยามอวยขึ้นกาบ เจ้าไปให้ยามสายบ่ายยังโง่ ยคืนบาน ไปตลาดหัวตะพานซื้อขนมหวานมาตอนลูกหลานเฮา ได้กินอิ่ม อีแม่เอ้ยเจ้าจากไปครั้งนี้จากไปมิดอิ่มสิบฮอดบ่อิ่มบ่เอาน้ำลูกเต่าแต่ละคน แม่จ้าแม่ แม่จ้า แม่ของลูก ก่อนเคยปลุกลูกไม่ ให้ตื่นสาย แม่ลูกแม่ จะโตสักเพียงใด ลูกยังเด็กในใจแม่เรื่อยมา แต่ละวันแม่ นั้นคอยแต่เป็นห่วง กลัวเพศภัยทั้งปวงกรำกรายหา แม่ รักลูกของแม่ดังชีวา แม่ อุราของแม่ ก็ยอมพลี หลับเถิดนะแม่จ๋า หลับให้สุข อย่าห่วงลูกห่วงหลาน อยู่ทางนี้ ขอวิญญาณคุณแม่สู่สุขาวดี ขึ้นวิมานชิมพลี ชั้นดาว เออวดึง แล้วบัดนี้พี่น้องเอ๋ยอายุแม่สำลันได้แปดสิบเอ็ดปีพ้นผ่านเลี้ยงลูกหลานแต่วุ่นวุ่นเลี้ยงลูกหลานแต่วุ่นวุ่นจนเต็มบ้านวัดหัวเมือง แม่สำลันเอ๋ยเจ้าจะไปอยู่เมืองบ่อโลกแดนไกลพ้นแล้ว อีแม่เอ๋ยอย่าห่วงหาอะไรลูกหลานอยู่ทางพี่ ทรัพย์สินมีเจ้าอย่าได้อะไรนำให้เป็นห่วงเด้อแม่เนื้อมันสิเป็นคือจังบ่วงของพ่อเจ้าอยู่สู่ยาม สาธุครับ เขาและน้ำอยู่กลางทงเนื้อหลวงลาย อีแม่เอ๋ยวัวและควายมากมายขันลอยล้น สาธุ เป็นรถยนต์หรือเป็นบ้านเป็นเฮือนซานเจ้าเคยอยู่เป็นไร่นาตากาแก่หัวได้ให้สวน มวนหมูนี่อย่าได้ห่วงคะนิ่งหาเด้อแม่เด้อ หรือสิเป็นเงินตาฝากธนาคารไว้ อย่าห่วงหาอะไรผ่อนอย่าอาวรณ์ให้เป็นทุกข์ทำจิตใจให้เป็นสุขเอาไปนำเด้อบ่ได้ขันเด้อเจ้าอย่าห่วงมัน แม่สำลักเอ้ยเมตตาบุญพอนังลา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ สาธุ แล้วบัดนี้แม่คำเอ๋ยเมตตาบุญทอนั้นน้อทอนั้นสิหนุนทรงดวงวิญญาณแล้ว แม่สำลานขึ้นสู่สวงบอนวิมานเมืองฟ้า ขึ้นไปล้ำเป็นนักเอกให้ พระอินทร์พระได้เบิ่งเหล่าเทวานางฟ้าพร้อมอยู่ถึงฟ้าสวรรค์สวง บนวิมานอันกว้างกว้างนั้นคือบอนให้นอนชมเด้อแม่นางแม่สำลานผู้สั่งสมบุญกุศลอันหลายล้น บอนที่ควรคือเจ้า โอ้ยบอนที่ควรคือเจ้าเข้าไปเนาเอ้ยอาศัย อยู่ แล้วบัดนี้แม่สำลานเอ้ยลูกหลานหลายอำเภอ หลายตำบลหลายหมู่มาส่งเจ้าเด้อมือนี้ เอ๊ะเอ๊ะขึ้นเมืองฟ้าโอ้ย สู่สวรรค์แสนลำพัน ห้องโอฮาโอห้องโอ นา